มาครับ เพิ่งมีโอกาสได้เล่นเกม <laughs> ก็รีซีซั่นมาสักเป็นสัปดาห์แล้วนะ ก็เพิ่งได้มาอัดคลิปนะครับ ก็รีวิวซีซั่นใหม่นะครับ ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นสาม นะครับผม เราไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เดือนตุลาซีซั่นก่อนผมก็ยุ่งๆเรื่องงานนะ ก็จบไปที่ Commander สอง เองนะ แทบไม่ได้เล่นเลยอะหลังๆ ไป ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่เล่นรับสมมติผมจะเล่นเป็นแท้งกับ mage นะครับผม ปกติเราก็เล่นโซโล่นะ ก็ได้รางวัลมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาจบ แล้วก็มาเริ่มใหม่ที่ Diamond สาม นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นสักตากันชิวๆนะครับผม วันนี้ที่เราอัดคลิปก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะ และ skin ใหม่เป็น skin อะไรซีซั่นนี้ก็เป็น mage นะอ้าวถ้าถือดาบนี้น่าจะเป็นเซเลเทียนะครับผม Flower of Life นะครับผม อ่า เป็นเซเลเทียจริงๆด้วย ก็เดี๋ยวมาดูนะ อู้ เป็นแนวดอกไม้สีแดงนะครับผม สวยๆเลยไปเดี๋ยวเราไปลุย rank กันนะครับผม เริ่มต้นที่ Diamond สาม นะครับผม นี่ ใครอยาก add ก็ add มาได้นะครับ เล่นด้วยกันนะ เอช แอล นะครับ แล้วก็ขีดเป็นตัว ตัว L ตัว L เล็กสามตัวแล้วก็ขีดนะครับผม add ไปเป็นเพื่อนเล่นกันได้นะครับผม ผมจะเล่นดึกๆประมาณสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มแถวๆนี้แหละ ไป ลุยกันเลย